สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาดาม2พระบ้าน พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันได้เลยค่ะ ที่ 093-3253888 093-3253888 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะทางช่องมาดาม2พระบ้านมาใน EP ที่ 682 ราคาเดียวราคาองค์ละ 600 บาทนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยน้องขออนุญาตแจ้งกติกาทางช่องของน้องก่อนนะคะ สมมุติว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่จะสนใจปิดพระรายการที่ 21 นี้ รบกวนพี่ๆนะคะ แจ้งกับทางน้องได้เลยค่ะ ว่าสนใจปิดพระรายการที่ 21 EP ที่ 682 นะคะ รบกวนพี่ๆแจ้ง EP กับหมายเลของค์พระที่พี่ต้องการจะปิดให้กับน้องด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกนะคะ แล้วก็ความรวดเร็วในการจัดส่งจะได้ไม่มีการผิดพลาดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยเนาะ รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ มาพร้อมกล่องเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญนะคะ จะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทอง เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตค่ะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองสวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 1 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ฝังตะกรุดทองด้านหน้ามาแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ฝังตะกรุดแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่ 2 600 บาท เนี่ยนะคะ 600 บาทค่ะ รายการที่ 2 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 รายการที่ 3 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมปี 2484 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆเลยนะคะ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 3 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นี้ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะเนื้อผงน้ำมัน สวยๆเดิมๆแบบนี้ไม่ทราบรุ่นนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบรุ่น มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองสวยๆค่ะ รายการนี้รายการที่ 4 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 5 รายการที่ 5 นี้นะคะ เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระรอดเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระรอดเนื้อดินนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับค่ะฝังเพชรล้อมรอบด้านหน้าแบบนี้ รายการนี้รายการที่5 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้ค่ะ เป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นที่1เนื้อโลหะสีทองนะคะ เหรียญนี้นะเป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นที่1เนื้อโลหะสีทองสวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ หลังยันสวยนะคะเป็นยันตัวหนังสือภาษาจีนแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรล้อมรอบด้านหน้าค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่6 600 บาท600 บาทนะคะรายการที่6ค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้ค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็น พระสมเด็จจิตรลดานะคะมาพร้อมกล่องเดิมๆเก่าๆเลยค่ะกล่องกำมะหยี่นะคะกล่องเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะตัวองค์พระเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ที่ตัวองค์พระนะคะจะเป็นแบบนี้ สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่7 600 บาท600 บาทนะคะรายการที่7ค่ะ มาพร้อมกล่องเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ600 บาทรายการที่7รายการต่อไปค่ะรายการที่8รายการที่8นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เหรียญนี้นะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปี69เนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทอง สวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลย นะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทองสวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยรายการนี้นะคะรายการที่8 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่9เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อโลหะสีทองนะคะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อโลหะสีทองสวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลย นะคะ มีรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะทั่วทั้งองค์ด้านหลังก็จะเห็นรอยจานยันด้วยนะคะ รายการนี้นะคะรายการที่9 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่10เป็นพระปิดตาเนื้อ ผงนะคะองค์นี้ เนี่ยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะเป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยฝังตะกรุดด้านหน้า สวยๆเดิมๆสภาพดีค่ะดูดีแบบนี้รายการที่10นะคะ600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่11นะคะรายการ11เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะเนื้อทองเหลืองเก่าๆใบหน้าชัดเจนหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนิ้วมือท่านเรียงสวยนะคะเม็ดตาเห็นชัดเจนแบบนี้เลยด้านหลังยันแบบนี้ค่ะสภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะขอบข้างเป็นแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่ 11 ค่ะ 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อโลหะสีทองปี 2469 ค่ะ เนี่ยนะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญปี 2469 เนื้อโลหะสีทองหลังยันสวยคมแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย ขอบข้างนะคะจะเป็นแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่ 12 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 13 แล้วนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนักค่ะ ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนเลย สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ 13 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทองลงยาสี เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทองลงยาสีค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เขียนปี 2518 สวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลย รายการที่ 14 นี้ 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 รายการที่ 15 แล้วนะคะ เป็นเหรียญหน้าจีนเนื้อโลหะสีทองค่ะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหน้าจีนเนื้อโลหะสีทองสวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวยด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ทองสุกทองสว่างเลยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ขอบข้างนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 15 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 รายการที่ 16 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี 2469 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เหรียญนี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีค่ะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ รายการนี้รายการที่ 16 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 รายการที่ 17 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้อโลหะสีเงินค่ะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินนะคะสวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบข้างสวยๆรายการนี้รายการที่ 17 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นี้ค่ะ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชเนื้อโลหะสีทองนะคะ แล้วก็มีโค้ดด้านหน้า ใบหน้าชัดเจนนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี 2518 เหรียญคมเหรียญสดนะคะ ขอบข้างค่ะเป็นแบบนี้ สวยเดิมเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 18 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าปี 2466 ค่ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำ กระไหล่ทองเก่ากระไหล่ทองเดิมนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ สวยเดิมสภาพดี ขอบข้างค่ะเป็นแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่ 19 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 รายการที่ 20 นี้นะคะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ เป็นปี 2482 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพดีแบบนี้เลย เหรียญนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ สภาพดี ด้านหลังยันสวย ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 20 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เบตง เนื้อโลหะมีน้ำหนักลงยาแดงค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เบตงนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักลงยาแดงสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ มีโค้ดตัวเลข รายการนี้ค่ะ รายการที่ 21 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาเนื้อสำริดเงินสวยๆเดิมๆ สภาพดีดูดีแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยคราบกุคราบเก่านี่คือชัดเจนดูดีเลยค่ะ ด้านหลังยันแบบนี้นะ หลังยันสวยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 22 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะคะ รูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสวยๆเดิมๆเลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 23 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 เป็นพระปิดตาพิมพ์ยันยุ่งเนื้อโลหะสีเงินค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 24 พระปิดตาพิมพ์ยันยุ่งนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะสีเงินสวยๆเดิมๆ สภาพดีแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ 24 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือเนื้อโลหะสีทองนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือเนื้อโลหะสีทองสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ทองสุกทองสว่างเลยนะคะ รายการนี้รายการที่25 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่26รายการที่26นี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวย ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ สวยเดิมสภาพดีเลยรายการนี้รายการที่26 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่27นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะเนื้อโลหะสีทองทองสุกทองสว่างทองสวยๆแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวยด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รายการนี้รายการที่27นะคะ600 บาท600 บาทนะคะรายการที่27เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทอง รายการต่อไปค่ะรายการที่28นะคะ รายการที่28นี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ คุดนะคะ องค์นี้นะหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่คุดเนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยเม็ดแร่มวลสารนี่คือชัดเจนเลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยผงจุกเก่าๆ เนี่ยนะคะสวยเดิมสภาพดีแบบนี้เนี่ยนะรายการนี้ค่ะรายการที่28 600 บาท หลวงพ่อปานเนื้อดินนะคะเม็ดแร่มวลสารนี่คือชัดเจนเลยค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่29รายการนี้นะคะรายการที่29เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะมีเส้นรัศมีสวยๆแบบนี้พระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ รายการนี้ค่ะรายการที่29 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่30รายการที่30นี้นะคะเป็นพระกิ่งห่มปวเลศเนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะ พระกิ่งปวเลศนะคะเป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆมีน้ำหนักสภาพดีสภาพสวยค่ะ ทองสุกทองสว่างแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีเสียงกิ่งรายการนี้รายการที่30 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่31นะคะรายการที่31เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินแห้งๆเก่าๆสภาพดีสภาพสวยเลยคราบกุคราบเก่านี้คือชัดเจน ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สวยเดิมเลยค่ะสภาพดี เนี่ยนะรายการนี้ค่ะรายการที่31 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่32รายการที่32นี้นะคะเป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะเนื้อโลหะสีทองลงยาสีลุ้ง องค์นี้นะคะเป็นพระกิ่งปาวเลศเนื้อโลหะสีทองสีสวยลงยาสีลุ้งค่ะสภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลย ใต้ฐานนะคะจะเป็นแบบนี้ มีเสียงกิ่งรายการนี้รายการที่32 600 บาท เนี่ยนะคะ600 บาทค่ะรายการที่32รายการต่อไปค่ะรายการที่33รายการที่33นี้นะคะเป็นเหรียญ25ศตวรรษเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทอง มีโค้ดด้านหน้าค่ะรายการนี้ เนี่ยนะคะเหรียญ25ศตวรรษนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองมีโค้ดด้านหน้าด้านหลังยันสวยแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวย ขอบข้างนะคะ รายการนี้รายการที่33 600 บาท600 บาทนะคะรายการที่33รายการต่อไปค่ะรายการที่34เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเก่าๆนะคะถักเชือกเก่าๆแบบนี้ไม่ทราบกุ สวยเดิมนะคะเนื้อแห้งๆผิวแห้งๆด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีเลยนะคะ เนื้อแห้งๆผิวแห้งๆลงรักถักเชือกนะคะ รายการนี้รายการที่34 600 บาท600 บาทนะคะรายการที่34รายการต่อไปค่ะรายการที่35เป็นพระยอดธงเนื้อโลหะสีทองค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระยอดธงเนื้อโลหะสีทองมีคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยไม่ทราบพิมพ์ ทองสุกทองสว่างนะคะมีคราบแก่ทองชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ใต้ฐานมีการตัดก้านช่อยาวแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะรายการที่35 600 บาท 600 บาทค่ะรายการที่35รายการต่อไปค่ะรายการที่36เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี2503เนื้อโลหะสีเงินนะคะคราบกุคราบเก่านี้คือจะชัดเจนดูดีแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับแบบนี้ค่ะเปิดหน้าเปิดหลังมาเลยนะคะรายการนี้นะ รายการที่36 600 บาท600 บาทนะคะรายการที่36รายการต่อไปค่ะรายการที่37รายการที่37นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี82เนื้อโลหะสีเงินค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี82นะคะเหรียญเนื้อโลหะสีเงินสวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับนะคะ3ห่วงแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวยนะคะรายการที่37 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่38รายการที่38นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเป็นเหรียญหลวงปู่โตะค่ะเนื้อโลหะสีเงินลงยาสี เนี่ยนะเหรียญหลวงปู่โตะนะคะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินลงยาสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเขียนปี2518ค่ะเนื้อโลหะสีเงินลงยาสีมาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าค่ะ รายการที่38นี้600 บาท เนี่ยนะคะ600 บาทนะคะรายการที่38รายการต่อไปค่ะรายการที่39รายการที่39นี้นะคะเป็น ขุนแผนกระเบื้องเคลือบค่ะองค์นี้นะคะ พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบ แห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบรัดกรอบนะคะ พร้อมนำขึ้นคอได้เลยรายการนี้รายการที่39 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่40 รายการที่ 40 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ฉลุลายตรงด้านหลังมาแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ใต้ฐานค่ะเป็นแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่ 40 600 บาท มีเสียงกิ่งนะคะ 600 บาท รายการที่ 40 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 41 เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการนี้นะ พระพุทธชินราช เนื้อโลหะสีลุ้งสีสวยเดิมๆ สภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีลุ้งสีสวยเดิมๆ สภาพดีดูดีแบบนี้เลย สภาพสวย ใต้ฐานมีโค้ดนะคะ รายการนี้รายการที่ 41 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 42 รายการที่ 42 นี้นะคะ เป็นพระปูหนังเนื้อโลหะสีทองค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปูหนังเนื้อโลหะสีทองนะคะ มีคราบแกะทองชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ สวยเดิมสภาพดีเลยค่ะ เนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนักนะคะ รายการนี้รายการที่ 42 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 43 เป็นพระแก้วเนื้อสีดำนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลย มีร่องรอยของการปิดทองสวยๆด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองค่ะ ฝังเพชรล้อมรอบด้านหน้า สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระแก้วเนื้อสีดำนะ รายการที่ 43 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 43 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 44 เป็นพระกิ่งเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย องค์นี้นะคะจะเป็นพระกิ่งเนื้อโลหะมีน้ำหนัก สวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ สภาพสวย มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้นะคะ ไม่มีเสียงกิ่ง รายการนี้รายการที่ 44 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 45 รายการที่45นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อโลหะสีเงินค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อโลหะสีเงินสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าในชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เขียนปี2518เนื้อโลหะสีเงิน มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะสวยๆหรูหราแบบนี้เลยนะ รายการที่45นี้นะคะ600บาท600บาทค่ะ รายการที่45รายการต่อไปค่ะ รายการที่46ค่ะ รายการที่46นี้นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุ เนื้อโลหะสีทองนะคะ หน้าตาชัดเจนสีสวยเดิมๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ทองสุกทองสว่างนะคะ ทองสวยๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ รายการนี้ รายการที่46 600บาท 600 บาทนะคะ รายการที่46สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย รายการต่อไปค่ะ รายการที่47เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นที่1เนื้อโลหะสีทองค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นที่1เนื้อโลหะสีทองสวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดี ด้านหลังยันแบบนี้ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีเลยนะ ตัวเหรียญจะเป็นปี2518นะคะ เนื้อโลหะสีทองสวย มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรลงยาสีด้านหน้าค่ะ รายการที่47นี้600บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่48รายการที่48นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆนะคะ เนี่ยนะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเลยค่ะ รายการนี้ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ สวยๆเดิมๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการนี้นะคะ รายการที่48 600บาท600บาทนะคะ รายการที่48รายการต่อไปค่ะ รายการที่49เป็นเขี้ยวแกะเสือติดปลายเขี้ยวยาวๆค่ะ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะ เขี้ยวแกะเสือนะคะ ติดปลายเขี้ยวยาวๆเลยนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองลงยาสีด้านหน้าแบบนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่49 600บาท600บาทนะคะ รายการที่49 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ 50 รายการที่ 50 นี้ค่ะ เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ พระกุนะ องค์ใหญ่ค่ะพี่ค่ะ องค์ใหญ่เนี่ยนะ องค์ใหญ่เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆสภาพดี คราบรารักดำนะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเก่าๆ เปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 50 600 บาท 600 บาทค่ะ รายการที่ 50 จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลย ทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ